หวัดดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วจ้าหวัดดีสุผู้สุคนพี่น้อง ยายมาเบิ่งอันเห็ด สาหร่าย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องแห้งแล้ง เย็นดีเลยอยู่ในป่าพี่น้อง มาเบิ่งเฮาสิพ้ออิหยังมื้อนี้สิได้เห็ด พ้อกะตาบ่ <laughs> พ้อแล้วพี่น้องเห็นบ่ ยายเคยเอา ปีที่แล้วบ่ออก นี่ เห็ดสาหร่ายจ้า นั่นอีกกอหนึ่ง นั่นกอหนึ่ง นี่กอ เห็ดอันนี้เพิ่นอมน้ำตัวพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่เพิ่นสิมีหากเดียว เพิ่นสิคล้ายๆสาหร่ายนะพี่น้องก็เลยเอิ้นเห็ดสาหร่าย เป็นขาวๆเนาะพี่น้อง อันใบไม้ก็สีขาวก็เลยเป็นพื้นขาวๆ โอ้ยแมงอันนี้แมงเงือกหรือแมงอีหยังพี่น้องนี่เห็นบ่ เอาไปตาก ซุมนั้นแห้งแล้ว ยายหมกใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง หมกคั่นใส่ คั่นใส่อัน หน่อไม้คั่นใส่พริกใส่เกลือใส่ เครื่องปรุง เห็นบ่ สันเอาไว้เพิ่นก็แห้ง บ่ซั้นก็หนอน ซำพังเพิ่นบ่ทันมีหนอน กลิ่นเพิ่นสิคือเห็ดแทดเห็ดทาเด้อพี่น้อง คนมาใหม่อาจสิบ่รู้เนาะจ้ะ ยายเว้าให้ฟัง เพิ่นเคยออกเพิ่นเคยเกิดหม้องใดเพิ่นก็ขึ้นหั้น ว่าแต่ตัดเชื้อ เห็ดอันนี้สิออกก่อน สิออกก่อนเห็ดทุกอย่าง นี่หากเพิ่นสิอมน้ำเห็นบ่เพิ่นมีน้ำอยู่ ถ้าเพิ่นบ่ตากแดดถ้าเพิ่นอยู่ในร่มเพิ่นก็บ่ตาย ก็บ่แห้งไวนะ รุ่นนี้ล่ะพี่น้องแซ่บเห็นบ่ เอิ้นเห็ดสาหร่ายจ้าเห็ดหายากอยู่พี่น้องบ่รู้จักหม้องเพิ่น ปกไว้ ได้สองกอหม้องนี้ มีอยู่สามกอ ยายสิเอาให้เบิ่งอีก นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นกำลังขึ้น อยู่นี่สองกอ ย่างต่อพี่น้องเห็นบ่ ย่างต่อไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง เห็นขาวๆก็ว่าเห็ดแล้วแม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง แม่น เห็ดหน้าแหล่นี่เห็นแต่ขาเพิ่น เห็นแต่ขา อู้ยอยู่ในบ้านฮ้อนพี่น้อง ออกมาอยู่ในป่าเนี่ยเห็นบ่ รอป่าตอนภาคบ่ายกับพ่อใหญ่เย็นดีขนาด <laughs> พี่น้องเบิ่ง ปื๊ด พุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ ขนาดอุ้ยหม่องนี้ออกไวเนาะพี่น้อง เฮ็ดจุกุอยู่บ่แม่นเน่าแล้วบ่ บ่แม่นนอนจอแล้วบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ปื๊ดหม่องนี้คือออกไวแท้ เบิ่ง ดีบ่อู้ขาวจานผ่าน ถ้าเบิ่งพี่น้องมีหนอนบ่ โอ้ ถ้าเบิ่งเกินหนึ่งกอ เพิ่นเคยออกเนาะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเคยออกหม่องใดเพิ่นก็ออกหม่องหั้นพี่น้อง อุ้ยเบิ่งอลางช้างบ่บัดนี้ <laughs> เห็นบ่ เพิ่นออกเป็นอู้คืองามแท้ งามงาม พุ่นน่ะคือสาหร่ายเด้อก็เอิ้นสาหร่ายปะการังนี่ล่ะพี่น้อง ตั้งชื่อเอา สองกอสามกอนี่ อู้ยเพิ่นอยู่ในหุ่มเบิ่ง เพิ่นมีอยู่ขาเดียวนี่ขาเห็ดขาเดียวเพิ่นสิแตกออกคือปะการัง ก็เลยว่าปะการังเนาะ พุ่นน่ะ อู้ สามกอ สามกอสี่กอน้อยๆนี่ นี่ สี่กอ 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 ห้ากอหกกอ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เห็ดหนาเนี่ยหนาแรงๆเนี่ยพี่น้องเห็ดแซ่บเด้อเห็ดแซ่บเห็ดนัวจ้า อย่าฝ่าวเน่าเด้ออย่าฝ่าวนอนขึ้นเด้อ ถ้าตัดเบิ่งเกินน่ะเห็นบ่เพิ่นหากเพิ่นดำๆหากน้อยๆ เพิ่นแตกออกคือสาหร่าย โอ้ยมาบ่ทันก็สิ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งบัดนี้ มามาพี่น้อง เข้าป่านี่สร้างแต่แมงเด้อพี่น้อง แมงอัน ตัวใหญ่ๆมันวน โอ้ยบ่มีหนอนเบิ่ง เอ้าแมงบ่ได้เอาแนวสีดมานำ เบิ่งแมงพี่น้องเพิ่นอยู่ใต้ร่มไม้ ก็เลยเป็นมืดๆ อันที่จริงมีดเขาอุ้ยเบิ่ง อุ้ยพี่น้องเบิ่ง คืองามแท้ บ่มีหนอนเบิ่งขาวจั๊วเลยพี่น้อง ขาวจั๊ว โอ้โชคดีหมานๆพี่น้อง เพิ่นบ่เหนาบ่มีหนอน เฮ็ดหน้านี่ โชคดี พุ่นน่ะ ได้ตาบ่พี่น้องเป็นจั่งใดมันสัตว์บ่กอง อ่านแต่กล่องบ่ชัดเด้อ อุ้ยบ่มีหนอนพี่น้องเบิ่ง นี่ หนอนบ่มี บุ้ย สะอ่อนเด้อบาดนี้ สองหม่องเลยเต็มกระตาพี่น้อง เลาะว่าท่านเบิด โอ้ยคืองามแท้ โอ้ยสะอ่อน เป็นยังบุญเนาะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นบ่มีหนอน บ่มีหนอนลงบ่มีแมงลง โอ้ย พวก บ่มีหนอนเบิ่งโอ้ยสะอ่อน เบิ่งปะการัง อ่ะคือปะการัง โอ้ยหมานหมานพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วเฮา อันมีพี่น้องว่า อยากได้เม็ดพันธุ์ผักฟันสิงโตยายบ่ทันได้แก่ไผเด้อจ้ารอแป๊บหนึ่ง ยายเก็บในเม็ดผักรวบรวมกันเบิดกันบ่ทันได้แจกให้ไผจ้า รอยายประกาศเนาะพี่น้อง รอยายเก็บเม็ดอันนั้นอันนี้ มารวมกันก่อนนะป๊าดเบิ่ง ปื๊ดพี่น้อง โชคดีหลายเติบเนี่ยเฮ็ดหน้าแล้งบ่มีหนอนเบิ่ง อุ้ยมัน ยายว่าสิไปห้างไปซื้ออันอิหยังก็พี่น้อง ไปซื้อกวดยากันยุงแหมไปซื้อกวดมาเฮ็ดเอา เพราะว่ายายน้ำส้มสายชูเพิ่นย้านปุ้ยเบิ่งอู้พี่น้อง สะอาดสะอ้าน <laughs> โอ้ย โอ้ยแมงคือเอิ้นแมงเงือกคือแมงอีหยังมัน แมงเงือกบ่ตอมบ่อยากหนีเด้เพิ่นแต่อาศัยน้ำสายส้มสายชูมานำฉีดไปเดียวเพิ่นนี่แล่นพุ่นแหล้วสลบสไลด์เลยเพิ่นสิไปซื้อกวดเป่าว่าซั่นบ่มีเวลาไป เบิ่งโอ้โหพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งสะใจแมงเอ้ยแมงมาตอมคนโอ้สะใจพี่น้องสะใจจริงเลย ตัดตัดออกพี่น้อง โอ้คักบ่บัดนี้ เอาสองหม่องในเต็มตะกร้าบ่ทันได้ไปไสซ้ำเบิ่งบุ้ยสะใจบ่สั่นรอจักหน่อยสั่นมาบ่ทันเพิ่นก็สิเสียเด่นเสียหมายถึงว่าเพิ่นสิเน่าเปื่อยบ่เปื่อยก็หนอนเจาะพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งหม้องนี้บ่มีหนอนนี่คักบ่ตอมหน้าตอมหลังเฮ้ยเฮาสิเด้อให้พ่อใหญ่พาไปเอาโอ้ยโอ้ยพี่น้องเบิ่งหนอนไม่มีนะคะ ไม่มีหนอนค่ะ โอ้ย อันใดก็โอ้ยรำคาญแมงขอโทษเด้อพี่ <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง เป็นตาซังแต่หัวแมงนี่แหมแมงอีหยังที่บ้านเฮาเอิ้นไปนำควายแมงเงือกบ่โตคือแบบจั่งซั้นล่ะหม้องใดเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา เอาไว้ท่าเพิ่นเป็นเชื้อโอ้ยกัดข้างหลังคน <laughs> โอ้ย เต็มกระตาแล้วพี่น้องเบิ่งงามอาลาดพุ่นน่ะ งามคักเบิ่งงามหลายขาวจานผ่านอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเห็นกอหนึ่งอีกพี่น้อง ตั้งเจอเกออยู่แม่นบ่ไปเบิ่งก่อน <laughs> ยังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง ยังอยู่หม่องเก่า รู้ว่าหม่องนี้สิเป็นอัน ปีที่แล้วเห็ดดำใหญ่พี่น้อง ดงป่าเดียวกันนี่คนละฝากทาง อันนั้นหนทางนั่นหนทาง นั่นรถพ่อใหญ่ นั่น ไปทางพุ่นที่ว่า พ่อเฮ็ดอัน หมู่เดียวร้อยเท่าไร120หรือ119นั่นนะพี่น้อง พี่ดำใหญ่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวไปเฮ็ดคู่โมอยู่นั่น หึ แม่งกับน้ำยาย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง โอ้เหยียบมาบ่ทันเหยียบแม่นแหงค่ากอพี่น้องเบิ่ง นี่ คุดกี้ก็หลาย บ่พี่น้องเบิ่งสิได้บ่ บ่แม่นเน่าแล้วบ่ ปาดเบิ่งเหรอ เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดสาหร่ายเนาะพี่น้องเบิ่ง งามอีหลีเด้ ลักษณะเพิ่นเห็ดเข็มทอง เอาไปตาก โอ้ย ก็สิบ่ได้แน่ล่ะพี่น้องเบิ่ง นอนไหม นอน นอนนอนจ้า ก็บ่กินน่ะเนาะเพื่อสุขภาพ <laughs> หม่องอื่นก็มีอีก พ่อเอาได้บ่ พ่อเอาได้ก็เอาพ่อเอาบ่ได้ก็บ่เอาเฮา เอาได้อยู่ ป้าเต็มตะกร้าแล้วบ่ได้เอาตะกร้ามาใบเดียว นอนหลายยายก็บ่เอาเด้อ นอนหลายๆก็ไม่เอานะคะ ตายแม่งมื้ออื่น จัดการเฮ็ดยากันยุง บ่ได้เตรียมพร้อม นะพี่น้องเอาบ่ได้เห็นบ่ ให้เพิ่นกองอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวปีต่อไปเฮาจั่งค่อยมาเอา ธรรมดาล่ะ เอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา มีอีกหลายหม่องอยู่พี่น้อง เห็นบ่ สองหม่องเต็มกะต่า ย่างต่อย่างต่อพี่น้อง มาส่องเบิ่งอีกป่าหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเคยออกก่อน มาส่องเบิ่งเห็ดเผิ้งจ้า ปูนรถพ่อใหญ่พี่น้อง บ่มีเห็ดอิหยังก็บ่เห็น ช่วงนี้สิไปหาเห็ดอันสาหร่ายซะก่อนพี่น้อง เปลี่ยนป่ามาเบิ่งอีกพี่น้อง เพิ่นเคยเน่านะ ตั้งสติเกินจักหม่องใดเด้อบาดนี้ <laughs> น่าเห็นแล้วพี่น้อง ถ้าจำหม่องบ่ได้อีหลีสิบ่เห็น เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ดอกใหญ่ เพิ่นดอกน้อยๆ แต่ก็เห็นอยู่ หน้าดำๆ คุ้มมุม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย กำลังงามเบิ่ง นี่ บุ้ย บ่แม่นแห้งแล้วบ่พี่น้อง <laughs> แต่ส่ำนี้ก็มาบ่ทันเบิ่ง ปีที่แล้วยายบ่ได้เพิ่นเน่า โอ้ย พี่น้องเบิ่ง แห้งแล้วแหม เอาได้บ่ เอาได้อยู่ซุ่มๆ เดี๋ยวเบิ่งกัน ถ้าเอาได้ก็สิเอา แห้งพอเอาได้ นี่เห็นบ่ ถ้าแห้งแล้ว แห้งคาเหง้าก็เอาได้อยู่พี่น้อง ถ้าบ่มีหนอนนะ หนอนมีบ่ อู้ งามอยู่พี่น้องเบิ่ง งามอยู่ เบิ่งก่อน บ่มีหนอน เบิ่งเอาดีๆ ทำความสะอาดอยู่นี่เนาะพี่น้อง เอาถุงใส่ก่อน เอาถุง เอาถุง กะต่าเต็มแล้วเด้พี่น้อง กะต่าเต็มแล้ว เอาถุงใส่ก่อน ยายพาไปเบิ่งหม่องที่เพิ่นเคยออกล่ะพี่น้อง แห้งคาต้นเนาะ แห้งคาเหง้า แต่เฮาตากแห้งเฮาก็ยังกินเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดหน้าแล้ง ดีอยู่พี่น้อง แห้งไว้ถ้าเฮา หนอนบ่มีเฮาก็เอาได้ เห็นบ่ ฮ้อนฮ้อน หม่องบ่ทันออกก็มีพี่น้อง แห้ง เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้ฝนทิ้งช่วงไปพอดี ขาแผ่นแล่นอยู่ <laughs> เห็ดหน้าแล้งเนาะเบิ่ง นี่ ได้บ่ล่ะ นี่เห็นบ่ แห้ง แห้งพี่น้อง เอาบ่ได้ นอนแล้ว นี่ มาบ่ทัน เห็ดเพิ่นออกไวก่อน ก่อนฝนสิหยุดไปพี่น้อง เพิ่นออกไว ซุเทื่อเพิ่นสิตั้งเป็นพุ่มเนาะพี่น้อง ปีที่แล้วมาบ่ทันเพิ่นเอาเป็นพุ่มตั้งเฮ็ดโจโก้ อันนี้ฝนทิ้งช่วง เห็ดไข่มุก แสดงว่าแห้งแล้งคักอีหลีพี่น้อง เห็ดไข่มุกเพิ่นออกเป็นหมู่ เห็นบ่ นี่ แสดงว่าแห้งแล้งอีหลีเบิ่ง โอ้ย เห็ดไข่มุก เบิ่งพี่น้อง เอาได้บ่ โอ้ย เอาไปโลดแล้ว เอาไปโลดเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ได้ถอนเพิ่นแล้ว สองจิตสองใจ หั่น งามขนาดเบิ่ง งามพี่น้อง คือกะหล่ำเนาะ แกะเบิ่งเกินพอดีแหมพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด งาม ยายก็เอาไว้กะย้านมันแห้งเนาะเบิ่ง พอดีล่ะพี่น้องหมก นี่ เอาเพิ่นไว้นี้ เห็ดอันนี้ออก เห็ดอันไข่มุกสีฟ้า อยู่ใกล้หนทางเลยพี่น้องเบิ่ง ได้ยินเสียงรถบ่ อยู่ใกล้หนทางจ้า รถแล่นชนชานชนชานอยู่ บ่เป็นตาย้าน เบิ่ง เห็ดไข่มุกพี่น้อง นี่ เห็ดไข่มุก ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะพี่น้อง เต็มกะต่าพอดี เบิ่งพี่น้อง งามหลาย นี่ได้มาบ่หั่น กำลังพอกินนี่ สิรอให้เพิ่นบานกะย้านแห้งเนาะพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง หมานๆ